นี้ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณเฟิร์นศิรัถยา อิศรภักดีนะครับ อานิสงส์ของอินเดียและอินโดนีเซียจากการที่ประชากรสูงวัยล้นโลกครับ
ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยศิรัถยา อิศรภักดี
สนับสนุนโดย เป็นแผลร้อนใน เป็นแผลในปาก ใช้ขาวละออเมาส์เจล จากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ
สวัสดีครับ คุณศิรัถยาครับ
สวัสดีค่ะคุณวารินค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ เราก็ทราบกันเนาะอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ประชากรอายุน้อยเนี่ยเยอะกว่าประเทศอื่นๆ อินโดก็น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโครงสร้างแบบนี้ในอาเซียนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสองประเทศที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นักลงทุนรายใหญ่ของโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fidelity หรือว่าทาง BlackRock บอกว่าน่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเลย เดี๋ยววันนี้ชวนคุยเรื่องนี้กันค่ะคุณวาริน
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ไปดูความน่าสนใจของสองประเทศนี้ก่อน คือทาง Fidelity International กับ BlackRock Investment เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าอินเดียกับอินโดนีเซียเนี่ยนะคะ อัตราการเกิดของประชากรเนี่ยค่อนข้างคงที่ แล้วก็ถ้านับไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยนะคะ มีความเป็นไปได้ที่ประชากรสองประเทศนี้จะเพิ่มขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อินเดียเนี่ยจะขึ้นมา สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวนทางกับจีนค่ะจีนเนี่ยถ้านับไปถึงปี สองพันสี่สิบ เนี่ยนะคะ จากปัจจุบันเนี่ยประชากรของเขาจะลดลงประมาณสัก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไปดูค่าเฉลี่ยของประเทศ จี เจ็ด นะคะ ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำ เจ็ด ประเทศของโลกเนี่ยประชากรก็เพิ่มขึ้นแค่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็แสดงว่าทั้งอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยมีอัตราการเติบโตของประชากรเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวในช่วงทศวรรษนับจากนี้ไปนะคะ ทีนี้ มันก็มีหนึ่งตัวเลขที่เกี่ยวกับประชากรที่น่าสนใจก็คือเขาเรียกว่าเป็น age dependency ratio เป็นอัตราส่วนที่เขาใช้วัดว่าประชากรที่อยู่กลุ่มนอกวัยแรงงานเนี่ยค่ะ
อืม
ต่อประชากรวัยแรงงานเป็นยังไง วิธีการเขาก็จะคำนวณนะนอกวัยแรงงานก็คือต่ำกว่า สิบห้า ถูกไหมคะ แล้วก็มากกว่า หกสิบ เขาก็เอาสองกลุ่มนี้มาคำนวณกัน แล้วก็เทียบกับสัดส่วนคนที่อยู่ตรงกลางก็คือประชากรวัยแรงงาน สิบห้าถึงหกสิบ ปีซึ่งแน่นอนว่ายิ่งอายุน้อย ก็แปลว่าประเทศนั้นเป็นประเทศหนุ่มสาว มีกำลังซื้อสูงในอนาคตนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประเทศที่สามารถที่จะเติบโตในแง่ของแรงงานได้ ส่วนประเทศไหนที่มีตัวเลข age dependency ratio สูงเนี่ย ก็อาจจะมีความน่าสนใจลดลง ก็แปลว่าประชากรที่เป็นวัยสูงอายุเนี่ยอาจจะเยอะกว่าประชากรวัยหนุ่มสาวที่จะโตมาเป็นตลาดแรงงานด้วยนะคะ ทีนี้ตัวเลขเนี้ยถ้าไปดูสามประเทศนะคะที่เราเทียบกันเหมือนเดิมคืออินเดีย อินโดนีเซียกับจีนเนี่ยพบว่าในปี สองพันสี่สิบ นะคะ คนของอินเดียนะคะที่อยู่ใน ratio เนี่ยก็คือคนนอกตลาดแรงงานหารตลาดแรงงานเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่แค่ สี่สิบหก ปีนะคะในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ย สี่สิบแปด ปี ตัดภาพกลับมาที่จีนค่ะจีนเนี่ยสูงมากนะคะอายุ
อืม
ห้าสิบเก้า ปีคือประมาณ หกสิบ ปีแหละก็แปลว่าประชากรวัยเด็กของเขาจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับประชากรวัยเกษียณ
อืม
ที่น่าเป็นห่วงกว่าคือ จี เจ็ด ประเทศอุตสาหกรรม เจ็ด ประเทศของโลกค่ะมีตัว ratio เนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบสอง ปีก็แปลว่าตัวคนที่เขาอายุเกินวัยทำงาน สิบห้าถึงหกสิบ ปีโดยประมาณเนี่ยมีสัดส่วนที่มากกว่ามากเลยเมื่อเทียบกับคนวัยหนุ่มสาวที่ยังไม่เข้าสู่ตลาดแรงงาน
อืม
ทีนี้พอสองตัวเลขนี้ค่อนข้างชัดเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ทางสองค่ายการเงินยักษ์ใหญ่เขามองว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเม็ดเงินลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกิจการของบริษัทประเทศนั้นๆก็คืออินเดียกับอินโดนีเซียเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในทศวรรษนับจากนี้ไปเพราะเขามองว่า
อืม
นอกเหนือจากแรงงานที่จะเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะคะตัวกำลังซื้อที่ถือว่าคนหนุ่มสาวก็จะใช้เงินเยอะกว่าคนที่วัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยเกษียณเนี่ยก็จะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่และอย่าลืมว่าอินเดียก็ประชากรอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วอินโดนีเซียก็ถือว่าประชากรมากที่สุดในอาเซียนแล้วประเด็นนี้เองก็เลยทำให้วันนี้อยากชวนคุยเรื่องนี้กันค่ะคุณวาลิน
อืมครับครับทีนี้ อินเดียกับอินโดเนี่ยก็มีความท้าทายเยอะเหมือนกันนะครับอินเดียเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็กำลังเร่งในเรื่องของ infrastructure หรือโครงสร้าง
อ่า
ทางด้านเศรษฐกิจอยู่ด้วยเนี่ยนะครับยังมีอะไรที่เป็นความท้าทายบ้างครับถึงแม้จะมีอานิสงส์เหล่านี้ก็ตามเนี่ยอะไรบ้างครับที่จะทำให้อินโดกับอินเดียเนี่ยต้องต้องปรับตัวอย่างมากในการที่จะรับอานิสงส์นี้ได้อย่างเต็มร้อยครับ
อืมต้องยอมรับว่าอินเดียเนี่ยมีหลายมิติที่เราเคยคุยกันไปเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำของรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ด้านของกฎระเบียบที่ยังมีความไม่แน่นอนมากพอสมควรแล้วก็ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกจับตาก็คือการเลือกตั้งนะคะซึ่งเดี๋ยวเราคงเห็นความเคลื่อนไหวในเร็ววันนี้แหละนะคะว่าตกลงนเรนทราโมดีเนี่ยเขาจะได้เป็นผู้นำต่อหรือเปล่านะคะซึ่งมันก็จะสะท้อนไปยังความต่อเนื่องของนโยบายนะคะหลังจากเขาดำรงตำแหน่งมานานแล้วก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของประเทศอินเดียเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าค่อนข้างขยายตัวอย่างมากทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงบางประการที่เราอาจจะต้องตามกันเหมือนที่คุณวารินบอกไว้ด้วยเหมือนกันนะคะสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คืออินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่คนรวยกระจุกคนจนกระจายเยอะมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าด้วย
อืม
ภูมิประเทศของเขาด้วยตลาดแรงงานของเขานะคะแล้วก็ด้วยการศึกษาเนี่ยอาจจะทำให้วันนี้เรายังเห็นอินเดียเนี่ยยังมีช่องว่างทางรายได้ที่น่าเป็นห่วงรวมถึงคนที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะยังไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงที่เท่าเทียมกับผู้ชายซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของตลาดโลกเองก็หันมาให้น้ำหนักมากขึ้นจึงทำให้วันนี้เราก็ต้องตามกันว่าอินเดียจะสามารถจัดการปัญหาความเหลื่อมล้ำได้มากน้อยแค่ไหนหรืออีกในหนึ่งนะคะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของเขาเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเม็ดเงินค่อนข้างมหาศาลพอสมควรเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำรอยจีนหรือเปล่าเพราะเราเห็นสิ่งที่จีนเป็นในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเขาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากทีเดียวแต่ว่าท้ายที่สุดก็เป็นภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น
ครับ
over supply จนเกินไปนะคะซึ่งวันนี้อินเดียยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแต่ว่า
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าพอเห็นอินเดียโตแรงๆเหมือนกับจีนในยุคทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในสายการลงทุนก็จะมองว่าอินเดียจะเป็นจีนสองไหมคือโตเร็วมากเลยในช่วง
อืม
สิบถึงยี่สิบ ปีให้หลังแต่แล้วเขาโตเกินไปจนฟองสบู่เนี่ยมันแตกออกมาแล้วทำให้พอวันที่เขาจะควรกลับขึ้นมามันยังกลับมาไม่ได้สักทีเพราะว่าประชากรเขาเนี่ยจริงๆคล้ายกับญี่ปุ่นในยุคหนึ่งอะนะคะที่พอฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตลาดหุ้นแตกเนี่ยญี่ปุ่นเองเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเอ่อ balance sheet recession นะคะก็แปลว่าเป็นแผลเป็นทางจิตวิทยา
อืม
นั่นหมายความว่า เราคิดภาพตามคนญี่ปุ่นเนาะเขาเคยมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูตลาดหุ้นที่ทำ new high ในยุคเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ น่ะนะคะแต่พอฟองสบู่แตกปุ๊บเนี่ยทุกคนเป็นหนี้ประเทศเป็นหนี้เศรษฐกิจไม่เดินแล้วก็เขาเป็นสังคมคนแก่ด้วยมันก็เลยทำให้คนที่เป็นคนธรรมดาก็ต้องประหยัดเงินอดออมเงินไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบริษัทเองก็ไม่กล้าลงทุนไม่กล้าขยายธุรกิจไม่กล้าไปควานหาโกรทเพราะว่าแค่ประคองตัวเองให้อยู่รอดก็แย่แหละทีนี้พอมันผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาค่ะมันกลายเป็นบาดแผลที่ค่อนข้างลึกเขาถึงเรียกว่าเป็นบาดแผลทางจิตวิทยาจนทำให้แม้ในวันที่จริงๆเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยพ้นจาก lost decade ไปแล้วเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยกล้าใช้จ่าย บริษัทเองก็ยังไม่ค่อยกล้าลงทุน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเองประเทศเองก็สตั๊กอยู่เหมือนกลายเป็นคนที่สมมตินะคะถ้าเปรียบเทียบคนเหมือนคนที่ป่วย แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นก็จะไปวิ่งเร็วจะไปออกกำลังกายหักโหมจะไปใช้ชีวิตตากแดดตากฝนตากลมเพื่อให้ธุรกิจเติบโตเนี่ยไม่ได้ละเขาก็เลยต้อง
อืม อืม
save ตัวเองแม้ตอนนั้นเขาหายป่วยแล้วนะคะมันเหมือนกับเป็นแผลเป็นไปแล้ววันนี้หลายคนพูดถึงจีนว่าจีนกำลังเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
balance sheet recession เพราะว่าวันที่จีนเองเนี่ยนะคะ
อืม
เขากำลังพยายามฟื้นตัวกับเศรษฐกิจเนี่ยถ้าวันวันนี้ต้องยอมรับว่าแผลเขาใหญ่มากเลยจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จากหนี้รัฐบาลท้องถิ่นจากการบริโภคหดตัวสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีหลายอย่างประดังประเด แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยถ้าจีนเนี่ยกลายเป็นญี่ปุ่นสองก็คือกลัวการใช้จ่ายเพราะวันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าหนุ่มสาวจีนนะคะแต่ก่อนต่อคิวซื้อแบรนด์เนมใช้ของฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยหรูหราวันนี้เชื่อไหมว่าข่าวล่าสุดก็คือเขาเก็บเม็ดทองอะค่ะคุณวาริน
อืม อืม อืม
คือเงินที่เขาหาได้จากการทำงานเขาไปซื้อทองคำที่เป็นคล้ายๆเม็ดลูกอมโบตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
เออเป็นการสะสมเวลแล้วคือเขาไม่ใช้จ่ายกับสิ่งที่เขามองว่าเป็นเรื่องแฟชั่นหรือว่าเป็นเรื่องความหรูหราสักเท่าไหร่
อืม
อ่าทีเนี้ยพฤติกรรมแบบนี้จริงๆมันอาจจะดีในระยะสั้นเนอะคือทำให้ตัวเองพ้นจากห่วงโซ่ของความท้าทายหรือว่าเอาตัวเองให้รอดจากวิกฤตแต่ถ้าพฤติกรรมเนี้ยยังต่อเนื่องไปเหมือนญี่ปุ่นที่เขามีแผลแล้วมันเป็นแผลเป็นเนี่ยเศรษฐกิจจีนจะกลับมายากทีนี้ก็ต้องกลับมามองอินเดียเหมือนกันอ่ะเพราะพอเติบโตมากๆแบบเนี้ยนะคะอันนั้นเนี่ยจะเป็นความท้าทายที่รัฐบาลต้องคุมไม่ให้เกิด over supply หรือว่าเกิด bubble จนฟองสบู่มันแตกในท้ายที่สุดเหมือนกับจีนหรือญี่ปุ่นที่เคยเป็นมาด้วยเหมือนกันค่ะคุณวาริน
ครับนี่ยังไม่ได้แล้วแล้ว BlackRock เขาดูถึงเรื่องปัญหา geopolitics ใช่ไหมครับหรือว่ายังไม่ได้ดูถึงตรงนั้นครับ
BlackRock อาจจะยังไม่ได้พูดถึงในมิตินี้นะคะว่าเออ geopolitics แต่จะต้องยอมรับว่าถ้าถ้าดูจากค่ายอื่นที่เขาเคยวิเคราะห์เนี่ย ทางอินเดียวางตัวได้ค่อนข้างดีคือเหมือนกับว่าแม้เขาจะมีประเด็นกับทางจีนบ้างอย่างที่เราเคยทราบกันก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าระยะหลังเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เอ่อเขารับมือกับทั้งจีนแล้วก็กับทางตะวันตกได้ดี
อืม
นะคะแม้ว่าอาจจะแบบเอนไปทางตะวันตกเช่นอเมริกาหรือยุโรปมากหน่อยนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีเม็ดเงินลงทุนจากประเทศเหล่านี้ที่เขาบอกเป็น China plus one หลายประเทศหลายอุตสาหกรรมหลายธุรกิจเนี่ยเขาก็เลือกมา plus ที่อินเดียก็คือเป็นการกระจายฐานการผลิตอย่างประเทศอินเดียที่ประชากรก็เยอะด้วยแล้วก็ตลาดก็ใหญ่ด้วยแรงงานแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้มีคุณภาพสูงนะคะถ้าเทียบกับแรงงานที่เป็นแรงงานทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเทคเนี่ยนะคะที่เขาค่อนข้างมีความรู้ความสามารถสูงทีเดียวก็เป็นผู้บริหารองค์กรให้กับบริษัทเทคฝรั่งเนี่ยได้มากทีเดียวละค่ะคุณวาริน
อืม อืมครับ อินโดเหรอครับอินโดต่างจากอินเดียเยอะไหมครับ
อินโดวันนี้นะคะต้องยอมรับว่าเขาเพิ่งได้ผู้นำคนใหม่นะคะชื่อว่าเอ่อพราโบโว
อืม ซูเบียนโต
ซูเบียนโตอ่า <laughs> ใช่ค่ะซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งเดือนตุลาคมเองแล้วก็
อืม ครับ คืออินเดียอินเดียตอนนี้ก็เลือกตั้งอยู่นะแต่ยังไงโมดีก็คงมานั่นแหละอืมเป็นการเลือกตั้งที่ยาวนานมากอืม
ใช่ อืม ซึ่งซึ่งทางผู้นำใหม่เนี่ยเอ่อเขาค่อนข้าง aggressive ถ้าดูจากการตั้งเป้าการเติบโตนะคะอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะขยับเศรษฐกิจอินโดนีเซียให้โตขึ้นได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเมื่อเทียบกับตัวเลขที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็จริงๆก็เข้าใจเนาะเป็นเป้าหมายผู้นำคนใหม่ ย้อนกลับมาบ้านเราอย่างเงี้ยนายกเศรษฐาก็เคยตั้งเป้าว่าเฉลี่ย ห้า ปีจะทำให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีนี้เรายังตั้งคำถามอยู่เลยว่า สามเปอร์เซ็นต์ จะถึงหรือเปล่า เพราะว่าทุกค่ายหันมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต้นเท่านั้นเอง แต่ก็เลยเข้าใจว่าเขามีมีความตั้งใจดีว่าอยากจะให้เศรษฐกิจเติบโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับอินโดนีเซีย แล้วก็ตัดภาพไปที่ตลาดหุ้น ตลาดหุ้นเองเนี่ยเพิ่งแตะระดับสูงสุดไปเดือนมีนาคมนะคะ ตัวจาการ์ตาคอมโพสิตของเขาเนี่ยเราก็เลยทำให้เห็นภาพของสัญญาณเชิงบวกกับเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนของอินโดนีเซียพอสมควร อีกด้านหนึ่งนะคะจริงๆมิติของอินโดนีเซียคล้ายอินเดียอย่างหนึ่งคือเขาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งเป็นเม็ดเงินจากภาครัฐค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้ความน่าสนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะถ้าเทียบกับจีน
อืม
เพราะว่าโอเคจีนเนี่ยเราเห็นการลงทุนมหาศาลเลยในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา แล้วอาจจะลงทุนจนจนไม่จำเป็นและที่จะต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เราเลยเห็นจีนขยายมายังประเทศในอาเซียนเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าลาวหรือว่าประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับจีนนะคะ ซึ่งอันนั้นเองก็อาจจะต้องตามกัน คือพูดง่ายๆคือรูมในการโตของจีนมันค่อนข้างตันและในด้านโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
แต่อินโดนีเซียกับอินเดียเนี่ยยังขยายไปได้อีกกว้างทีเดียว อีกด้านหนึ่งค่ะก็คือเรื่องขนาดเศรษฐกิจ
อืม
สองประเทศนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือใหญ่ที่สุดในภูมิภาคของตัวเอง
อืม
อย่างอินเดียเนี่ยใหญ่ที่สุดในเอเชียใต้นะคะ
อ่า อือฮะ
อินโดนีเซียก็ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เอ่ออาเซียน
อืม
ก็เลยทำให้เห็นว่าเออมันมีบางอย่างนะที่สองอินเนี่ยนะคะ double อินเนี่ยมีความคล้ายกัน
<laughs> ครับ
ค่ะคุณวาลิน
culture เขาก็มีมีเขาเรียกอะไรฮะ appreciation ซึ่งกันและกันนะครับอย่างหนังอินเดียในอินโดนี่
อืม
popular มากนะครับ คนอินโดนี่ตามดูหนังบอลิวูดกันเป็นชีวิตจิตใจเลยฮะรู้จักอ่าเป็นเป็นตลาดที่ใหญ่
อ๋อ อืม
สำหรับอินเดียเหมือนกันในภูมิภาคนี้นะครับนะบรูไนมาเลยแต่ว่าอินโดประชากรขนาดนั้นไงฮะคือผมก็เห็นในโซเชียลมีเดียนี่แหละพวกคลิปที่ไวรัลกันเนี่ยเอา
อืม
รู้สึกว่า อย่างไม่รู้ <laughs> น้องเฟิร์นได้ทำด้วยกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่เป็น Makeup Challenge อะที่เป็นเพลงแขกอะ
อ๋อไม่ไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าเคยเห็น
น่าจะเริ่มจากคนอินโดละมั้งที่ที่เป็นต้นฉบับอะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าถ้าผิดขออภัยอ่าที่
อ๋อ อืม อืม อืม
ที่ ทั่วโลกตอนนี้ก็
จากหน้าจืดอ่ะมาเป็นหน้าในหลายๆแบบอ๋อ
<laughs> จากหน้าจืดอะ ตันสนันอะไรเพลงเนี่ยเออ
อ่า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 
อโศกาเนี่ยฮะ <laughs> Makeup Challenge เนี่ยอ่านั่นนั่นก็น่าจะเริ่มจากคนอินโดแหละฮะคือเขาดูหนังแขกกันเป็นชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยฮะทีนี้ เนาะแล้วเขาก็อยู่ในอาเซียนด้วยแล้วไทยก็อยู่ในอาเซียนเองเราก็ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดียด้วยเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับเราจะเกาะอานิสงส์ของอินโดกับอินเดียสองอินเนี่ยยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งเฟิร์นเชื่อว่าเราต้องดึงจุดแข็งของตัวเองออกมานะคะแล้วก็ คือเฟิร์นว่าวันนี้เราเราเรา ไม่แน่ใจนะเฟิร์นอาจจะไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าว่าเรายังจับทิศตัวเองไม่ถูกเลยในในมิติของภาพใหญ่อะนะคะว่าเอ๊ะ
อืม อืมอืม
ตกลงเราถนัดอะไรนะ เราจะไปทางซอฟต์พาวเวอร์ไหมเราจะเป็น
อืม
hub อี วี ไหมหรือว่าเราจะทำเรื่องของ tourism แล้วก็เราเก่ง healthcare ด้วยคือต้องยอมรับว่าเราทำอย่างเดียวไม่ได้อันนี้เข้าใจได้แต่การ diversify มันต้องมีกลยุทธ์นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เฟิร์นมองว่าทุกคนพูดตรงกันก็คือเรื่องของคือเฟิร์นขอใช้คำนี้แล้วกันเฟิร์นอาจจะขออนุญาตอนุญาตนิยามตัวคำใหม่เองนะคะว่าประเทศไทยบางทีเราเราอาจจะไม่ต้องเป็น main course อะไม่ต้องเป็นอาหารจานหลัก
อืม
เราอาจจะไม่ต้องเป็นบริษัท tech ชั้นนำของโลกเพราะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิต
อืม
อี วี หมายถึงมีแบรนด์
อืม
อี วี ของตัวเองแต่เราสร้าง supply chain ได้ไหมหรือเราอาจจะไม่ได้เป็น ผู้ที่ มีความเชี่ยวชาญ ในด้านเซมิคอนดักเตอร์หรือหรือสิ่งที่ทั่วโลกกำลังให้น้ำหนักกันหรือแม้แต่ resource ทรัพยากรที่อินโดนีเซียมีทรัพยากรที่เป็นแร่เยอะมากนะคะเราอาจจะไม่ได้มีแบบนั้น
อืม
เฟิร์นเฟิร์นก็เลยว่าเออบางทีเราอาจจะไม่ใช่ main course นะแต่ว่าเราเรียกตัวเองว่าเป็น seasoning ได้ไหมเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น ฤดูเป็นของหวาน ในโต๊ะอาหารซึ่งแน่นอนมันเรามี season ซันนะคะ
อืม
เราเฟิร์นว่าคนไทยมี character อย่างหนึ่งคือเรารักความสนุกเนาะ เพราะเราไม่เคยเจอ วิกฤตแรงๆเช่นเรื่องของแบบสึนามิที่โหดร้ายเหมือนญี่ปุ่นสงครามโลกหรือแม้แต่น้ำท่วมเราก็เอาตรงๆเราก็ผ่านพ้นมาได้หรือว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอันนี้ก็พูดตามตรงพอเราไม่เจอสงครามไม่เจอความกดดันแม้แต่อีเวนต์สภาพอากาศที่เลวร้ายจนทำให้เราต้องวางแผนในการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็เลยเป็นคนเป็นเหมือนมีเป็นสีสันน่ะพี่วีเห็นภาพไหมคะเออเฟิร์นก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม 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 อ่า อ่า
เราเราพอทำอะไรจากมิตินี้ได้บ้างเออ
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงรสเนอะอ่าทีแรกทีแรกลุ้นอยู่ว่า ว่าว่าคุณเฟิร์นจะบอกว่าเราจะเป็น appetizer ดีไหมหรือจะ
อ๋อ อ่ะก็ได้เหมือนกันถูกไหมคะ แต่ว่า
นิ่ง
ส่วนอืมใช่ค่ะ
อืม แต่ไม่ผมมองว่าของเราเนี่ยคือ
เออ
การเมืองมันมีผลต่อการกำหนด นโยบายเศรษฐกิจมากเกินไปไงครับแล้วมันทำให้ขาดความต่อเนื่องคือเหมือนกับพอพอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บเนี่ยก็จะต้องรื้อใหม่หมดมันเลยขาดความต่อเนื่องหรือเปล่าครับเลยเลยทำให้ตอบคำถามของคุณเฟิร์นที่บอกว่าดูเหมือนเราไม่ชัดสักอย่างหนึ่งว่าเราจะเอาอะไรอ่ะเราไม่รู้ยังไม่รู้เอ่อจุดแข็งของตัวเอง
อืม อืม อืม
หรือรู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้เพราะว่าการเมืองเป็นแบบนี้ที่ที่จะต้องอ่าผลัดกันเข้ามา ดำเนินนโยบายของตัวเองตอบสนองกับฐานเสียงที่เลือกเข้ามาใช่ไหมครับมันเลยทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องของนโยบายถ้าผมมองเทียบกับอ่าอย่างตอนนี้อินเดียโมดีก็นี่จะสมัยที่สามแล้วนะ
อืมอืม อ่าใช่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะมันมีความต่อเนื่องนะอ่าใช่ไหมครับของของนโยบายหรืออ่ะสิงคโปร์เนี่ยใครจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่มันก็เป็นในนิยามของเขาอ่ะอ่าเขาก็มีความต่อเนื่อง
อืม อืม
แล้วเขาก็ชัดเจนในภูมิภาคนี้ว่าเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนโบรกเกอร์ให้กับ ภูมิภาคนี้อ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มี
อืมอืม
real sector ที่จะยึดเป็นเรื่องเป็นราวได้อ่ะมันเป็น service ซะมากกว่าไหมอ่ะคุณคุณเฟิร์น
อืมจริงค่ะอีกอย่างหนึ่งคือเฟิร์นมองว่า อย่างล่าสุดอะค่ะที่มีประเด็นเรื่องนายกถูกศาลรับคำร้องที่วินิจฉัยเรื่องของการแต่งตั้งคุณพิชัยเนี่ยนะคะโอ้เอาไปคุณพิชิตเนี่ยนะคะ
อืมอืม อืม พิชิตอืม
สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือตอนนี้ เอ่อเซลส์แมนอย่างคุณเศรษฐาที่พอเข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ยเดินทางเยอะมาก
อืม
และก่อนหน้านี้มีสัญญาณเชิงบวกนะว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยสนใจเข้ามา ดูบ้านเราแล้วคือมันไม่ได้เร็วๆนี้หรอกหมายถึงว่าเขาก็แค่มี plan ว่าเออเขาจะมาดูนะมาดูตามพื้นที่มาดูแรงงานแล้วก็มาดู capacity ว่าเราสามารถที่จะรองรับการลงทุนได้แบบไหนแต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะล่าสุดก็มีรายงานว่าทางต่างชาตินะคะที่เป็นนักลงทุนเนี่ยทางสอทเนี่ยก็บอกแล้วว่าสายตรงเข้ามาแล้วนะ ว่าเอ้ยการเมืองไม่ชัดเจนหรอแล้วมี scenario ไหนเกิดขึ้นได้บ้าง นายกจะดำรงตำแหน่งต่ออีกได้นานแค่ไหนมีโอกาสที่จะถูก freeze ตำแหน่งไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนตัวผู้นำแล้วนโยบายจะเปลี่ยนหรือเปล่าคือเนี่ยเป็นปัญหาที่คุณวารินบอกว่าพอการเมืองไม่นิ่งไม่ใช่แค่แค่เปลี่ยนขั้วรัฐบาลนะคะแค่พอรัฐบาลเนี้ยรัฐบาลปัจจุบันที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็ไปขายนโยบายเอาไว้เรียบร้อยแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงไตรมาสหนึ่งพอนักลงทุนต่างชาติกำลังตัดสินใจว่าจะมาเราหรือไม่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงความไม่แน่นอนอีกนะคะก็คือ political risk เนาะเราเรียกความเสี่ยงทางการเมืองเนาะว่าจะเปลี่ยนผู้นำไหมจะมีอะไรเกี่ยวกับการวินิจฉัยหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเขารอสิบห้ามิถุนายนที่ให้ยื่นตัวข้อเสนอเอ่อข้อโต้กลับใช่ไหมคะซึ่งมันมันกินเวลาแล้วต่างชาติเขาจะมาลงทุนเขารอไม่ได้
อืม อืม อืม
อันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญว่าพอมันมีสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็เห็นด้วยคุณวารินมากว่า
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราไม่ไปไหนเราขาดการลงทุนมานานพอเราไปเปิดตัวเองว่าเราพร้อมรับสุดท้ายพอเขาจะมาเราก็ ปิดตัวเองเนาะด้วยด้วยตัวเองเนี่ยแหละว่าเอ้ยเอ้ยแบบนี้รอก่อนดีไหมเออเมื่อไหร่จะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมแต่ว่าอีกอย่างนึง
ก็มันก็เป็นมันก็เป็นเช่นนี้อืมจ้ะครับ
ค่ะ อีกอย่างนึงที่มองอาจจะเป็นโอกาสได้นะคะถ้าตอบตอบคำถามคุณวารินเมื่อสักครู่นี้ก็คือเฟิร์นว่าเรื่องอาหาร
อืม อ่า
เพราะว่า เอ่ออย่างล่าสุดเฟิร์นไปงาน Islamic Symposium มามีโอกาสพูดคุยกับหลายท่านที่
อืม
เห็นช่องทางที่เป็นโอกาสในโลกมุสลิม
อืม
แล้วก็ตัดภาพกลับมาบ้านเราเนื่องจากต้องยอมรับว่าบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ถูกนิยามว่าเป็นเมืองพุทธนะคะทำให้โลกมุสลิมเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อมั่นในกระบวนการทำอาหารฮาลาลของบ้านเรา
อืม
ทีนี้ตราฮาลาลก็เลยต้องบอกว่าแม้จะมีเนาะแต่มันไม่ได้เป็นตราที่ได้รับการสแตมป์จากประเทศที่เขา
อืม อืม
ให้ standard เราอะค่ะเช่นซาอุดิอาระเบียอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝั่งซีกโลกตะวันออกกลางหรือแม้แต่อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์หลายชนิดเนี่ยหรือพืชเนี่ยนะคะเราต้องส่งไปที่มาเลเซีย
อ่าฮะ อืมอืม อืม
แล้วก็ให้มาเลเซียส่งต่อเพราะเขาเชื่อมั่นในคุณภาพของมาเลเซียมากกว่า
อ่ะด้วยความเป็นประเทศมุสลิม
อ่าทีเนี้ยกระบวนการตรงเนี้ยเข้าใจว่ากำลัง ดำเนินการอยู่แล้วก็หวังว่าน่าจะมีโอกาสให้กับเราได้บ้างค่ะคุณมาลี
ก็พูดถึงอาหารพรุ่งนี้งานใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นด้วยนะครับไทเฟกซ์ก็มีหลายสถานทูตอยู่ในงานนี้ด้วยมีอาหารจากทั่วโลกเลยนะครับที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมอาหารของไทยก็ใครที่อยู่ใน
อ่า
industry นี้คงไม่พลาดงานนี้กันแน่นอนไทเฟกซ์ไทเฟกซ์ซึ่งก็จัดปลายพฤษภาทุกปีอยู่แล้วนะครับวันพรุ่งนี้คงเห็นอยู่ในกระแสข่าวด้วยก็วันนี้ขอบพระคุณน้องเฟิร์นมากเลยนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะคุณวารินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น-ศิรัถยา อิศรภักดีครับเกาะติดเศรษฐกิจ